โอ้ my goodness
โอ้โหแล้วดูแบบดิดูแบบดิ
เอ้ยโอ้โหยมาดิมาลองฝีมือหน่อยไม่ได้เล่นนานอ่ะว่าจะขนาดไหนกันเชียววะ
บีบซะตอบหมดเลย
ตาแรกมันฮาเกินอ่ะ
เออมันเอาฮาอยู่แล้ว
อย่าขึ้นเน็ตแดงแล้วเนี่ยดูดิดูดิ
เออเอาหลุดไปแล้ว เอาไปหวานแล้ว
หลุดเลย
เวลาเพื่อนเล่นเทมูด้วยอย่างนี้มันก็คอมโบกันเลยดิ
เอาอยู่แล้วน้อง ข้างหลัง
นี่เป็นไงเพื่อนดูกระบี่เรา โอ้ นี่เติมซื้อมาเลยเนี่ยไม่เคยแบบว่าตั้งใจเติมเพื่อซื้อ skin มาก่อน <laughs> แต่
มันทำให้แรงขึ้นเหรอ
มันลดราคาเออมันแรงเว้ย มันแบบฟันทะลุเกาะได้
โบ บอดชัวร์เนี่ยข้างหน้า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 
หวัดชัวร์หวัดชัวร์ อุ้ยจ้ะ เออ โอ้ตี <laughs> ตี เอ้ยขัดไงล่ะ บอทเราก็ไม่อ่อนให้บอทเราก็ไม่อ่อนให้ บอทเราก็ไม่อ่อนให้
มันมีตัววิ่งมาข้างหลังตรงนี้เลยไปมาละ
เออเอาบอทก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปดอน นี่ไงข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอทมันเก่งจังวะ เออ เออเออเฮ้ย
You shouldn't have come here. The blade sharpens
เพื่อนว่าไง เพื่อนเราเล่นกันเงียบมากเราแบบเมมอะมันเมมเกิน
แรกๆก็อย่างนี้แหละ มันยังไม่ผ่อนคลาย
เออ
รอมันชินก่อนแป๊บเดียวนั้นแหละเมมอยู่เมมอยู่ตอนนี้ โอ้โหแสงสว่างนี่มันอะไรกันตาจะบอด
มันเป็นวิตามินเพื่อน แม่มันแสงมันสวยจริงนะ
แต่ปกติไม่เคยได้เปิดเลย นี่เล่นนาฬิกาแบบเสพบรรยากาศเลย
มันแบบเล่นแล้วมันรู้สึกแบบนี่นะอากาศมันอ่อนแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะ แล้วเราก็แบบเปิดเครื่องฟอกอากาศข้างๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนแบบ
สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริง
เออ 4D ไง feel 4D
เฮ้ยตรงนี้เลยหน้ากู
คนละบอดคนละบอดคนละบอดคนจุ๊บ ปึ๊บ แฮร์รี่โอ้โหอัดไม่โดนเลย อื้อ อึ๊บ โอ้ยโคอ่ะ สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวย อือ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผู้หญิงกันก็ได้
นี่นะนี่
โอ้ยเจ็บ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 
อือ
เอามันกดไม่โดน
อืออืออือ
ไป
อืออืออืออุ้ยไม่โดนเลยตายแล้วตายแล้ว
ไว้ โอ้ยตายตาย
ว้าว
นี่มันบ้าฟ้าอยู่นะ ฟ้าบ่อยใช้ได้เลย
อึบจ้ะอึบจ้ะอึบจ้ะ
เฮ้ยไม่โดน
ไป
ตีพิษ เอาสวย
จิ้มตาจิ้มตา
I'm going to rescue them.
ไอ้นั่นมันบ้าฟ้าจัดเลยไอ้หมอนั่นน่ะ
ไม่ตกใจ คนลุก
ฟ้าไม่หยุดเลยอะ คอหักเลย
Stay on guard.
ว้าย
เฮ้ยคนมา
แป๊บนึง
มาร์ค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  มาแล้วข้างหลัง
รีบเก็บของก่อน
บอดมั้ง
เฮ้ย
Wait.
โอ้กรอบม่วงด้วย
You are too slow.
ว้าว เอ้า
นี่ไงมันเป็นแผน
ไม่ฟันสุดด้วย
มันเป็นแผนเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
มันอันตีระวังนะ โอ้ยเอือ
Save it to me.
เพื่อนนายทำได้ เอ้ยอันตีใหม่ของกูเฉิน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไร
เป็นอันตีใหม่อ่ะเพื่อน
เมื่อไหร่มันจะมีnaraka first person
เล่นยังไงวะแต่กา first person
naraka VR
พี่เหมือนแบบ X shot อย่างเงี้ยเหรอ X shot แบบโหมดมีดปะ
เออ แล้วลำอ่ะแล้วลำแบบสมจริงเนี่ยนะ
เฮ้ยโอ้โหได้ของแล้วเพื่อนเราไม่มีอาวุธเพื่อน
เออเออเออมาลงมาลงมาตรงกูนี่นี่นี่
ฝากด้วย
มีอยู่ลงมาลงมาลงมานี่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 เนี่ย
ฟึบฟึบสวนทางสวนทางสวนทาง
ไหนอะไหนคนน่ะ
อยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน แล้วเราอยู่บนหลังคาแล้วเราสวนทาง
นี่เนี่ยอยู่ในบ้านฝั่ง
หลุดอีกแล้ว ปัญหาแล้วเซเบอร์มาแล้ว มันมาเพื่อนมันมาข้างหลัง
มันเล่นฟ้าอย่างเดียวเลยไอ้พวกเนี้ย
ได้เลย ไหวไหม
โอ้ฟ้ายับยับเลยฟ้าแบบ ฟ้าทุกคนเลย
This the afterlife?
โอเค รอก่อน
parry เลย parry รัวๆเลยเล่นอาวุธใหญ่สองคนเลยเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงศพเลย
โอเค
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเอาดิเองกลัวอะไรวะ
เอา ไปหาของ
วิ่งไปไหนของเองวะ
ไปหาของเพื่อนใจดี
ไม่เล้าใจเลย
นี่ไงมาแล้ว
Here they
มันฟ้าอย่างเดียวเลยนะระวังนะ
ไปโอ้โหมัน
Wait.
โอ้ยโห โอ้โห รู้แต่ว่าจำไม่ได้
โอ้ ฟ้ารัวๆเลย
แม่เราจะกดแพ้รีรัวแค่ไหน โอ้ยไม่ต้องไปแพ้ทีอะไรอีกวะ ไป
อะไรอ่ะมีปลาดุกด้วยปลาดุกปลาดุกฟู
ฟืบฟ้าฟืบฟืบฟ้าฟืบ ฟืบฟืบเฮ้ยเพื่อนลงไหนอ่ะอ๋อตกใจ
นี่คืออะไรเนี่ยปลาดุกปลาดุกฟูเนี่ย
ลองตีมันดิ โอ้ยมาตีใกล้ๆทำไมเรา
โอ้โห
โอ้ยบาจีเนาะ
This medicine is effective.
พูดแล้วอย่างแรง
ตายไหมเนี่ย
โคตรแรงเลย พิษแม่งกระพุนเขาว่าแรงอะเพื่อน
เดี๋ยวตายเฮ้ยหลังหลังคนช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเอาเลยเจอแล้วเจอแล้วนะเราเข้าแล้ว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 ตายหนึ่งยัง
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยโอ้โหแพ้
โอ้ยแหลก
โอ้ยอาวุธม่วงอาวุธม่วงอาวุธม่วงฉันไม่ใช่ของใคร คือ หลังเข้า แพรรี่ด้วยนะระวัง
เกียวโตอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บกวาดกวาด กวาด น่าจะเป็นบอทนะ
เอ้า
โอ้ยเอ้าออกหันหลังมาโดน
อันนี้
The blade sharp as ever.
โอ้ย
เอาให้พี่เอาให้ อะไรเนี่ย
เอ้ยเป็นไงทำได้เปล่า
ไม่ทำไงอ่ะทำไงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิมาดิ
เอ้ย ทำอย่างนี้ได้เปล่าทำอย่างนี้ได้เปล่า
เรียนรู้เร็วเว้ยเรียนรู้เร็วเว้ย
เฮ้ยนี่ทำอย่างนี้ได้เปล่า พี่คะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยรู้ได้ไง
นี่ไงเรียนรู้เร็วเว้ยเรียนรู้เร็วเว้ย
ชืบชืบจับ ถ้าจับโดนมันจะแบบใส่ท่าล็อกคอนาตาชาโรมานอฟด้วยนะ
เรียนรู้ก็เร็วอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เองมันเกินเองมันแบบบัณฑิตเกิน
ฉลาดจัด
ถ้าเล่นตั้งนานกว่าฉันจะรู้เนี่ยไม่เคยลองมาก่อนแน่เลย
ไม่เคยอ่ะก็เพิ่งโหลดนี่ยังแรกอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
เขาเรียกว่าเซนส์ดีฉันละเกียดเด็กเซนส์ดีอย่างแกจริง ฉันละเกียดเด็กเซนส์ดีอย่างแกจริงไอเรื่องแขนกลคนอัจฉริยะไอตอนพีคเลยอะตอนที่
แข่ง คนแปรธาตุหรือเปล่า
แขนกลคนแปรธาตุอะ ต้นหัว
อืม
เจ็บเจ็บสองคนเลยเจ็บมาก
อุ้ยดาบแดง แพรรี่เอ้ยยังแพรรี่ อย่ามาหลอกฉันนะเว้ย เออ
Thanks.
โอ้ย
หัวโคโนเหรอ
สวยเพื่อนเออ
หัวโคโน
โอ้โห
โอ้โอ
เล่นให้เล่นให้ อืม
โอ้ยกูไม่ทัน
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
Well-kept armor can save your life.
ไล่ก่อนไล่ก่อนมีอันติ
นี่นี่นี่ โอ้โอ
กำลังไล่ไปกำลังไล่ไป
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
เออ เออ
สวยสวยสวย
อ่ะ
ตายแล้ว
เออ ข้างบนข้างบน
จับได้จับได้จับได้เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตัว เห็นแล้ว
Not ready.
แฮร์รี่ดับแดง
ปึ๊บ
อุ้ยขโมยดับแดงมา
เฮ้ย
I
ตายดึง
move.
แพ้ดิเอ้ย
โดนเอาดิ
สวย
เอ้ยไม่โดน
เออ
สวยดิโดนดับแดงโดน
เฮ้ยดับแดงเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 
ไม่เอาไปเนี่ยไป
Stay on guard.
หยิบไปหยิบไปเร็ว เออ
เอานี้ปะ
โดนแฮร์รี่โดนดับแดง
Stay on.
มันไปเกิดแล้วเพื่อน
เอ้ยมันจะมาเอาคืนดิ
หนีก่อนเร็ว เดี๋ยวเอาคืนแล้วไปก่อนไปหนีหนีหนี
เออให้มาดิเฮ้ยเดี๋ยวมันได้อาวุธม่วงไป เราก็ต้องเฝ้าไว้ดิพวก โอ้ย
โอเคโอเคเฮ้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้ว ไม่รู้ใช่ไหม
ปั๊มยาอยู่เพื่อนปั๊มขอปั๊มยาก่อนยื้อก่อนยื้อก่อนเพื่อนอย่าปานะ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห
มันตีแล้วอะ เหี้ยละ
อืม เอื้อ สวยเพื่อนเอื้อ เอื้อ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 โอ้ยโอ้โหอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะไม่ได้ขยับเลยฮัลโหล เพื่อนเอามัน เพื่อนไม่ได้ขยับเลย
โอ้ยแพรรี่ไม่ทัน ไปเกิดมาเร็วไปเกิดมาเร็วเดี๋ยวตีให้
เกิดอะไรอ่ะหลุด
ยื้อ ไม่นะดาบแดงดาบแดงไม่ได้ปาดเลยเหรอ
ดาบแดงมันทำอะไรเลยไม่เอ้ย
<laughs> ดาบแดงได้สะบัดบ้างไหมเนี่ยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โห โดนอันติแล้วโดนอะไรก็ไม่รู้
พระอะไรคือพระจริง
พระอะไรคือพระจริงเหรอ
เออ
ก็พระสงฆ์ไง
คือ ก็พระสิวะ
พระอะไร
อืม โดนไปดิพระสิวะ
<laughs>
แม่งถามอะไรโง่ๆ โอ้ยแหลกช่วยด้วย <laughs> เฮ้ยมันมีคนลงนี่
เพื่อให้พระศิวะช่วยศิวะ
พระศิวะก็ไม่ช่วยแล้วนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคนโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโคนแหลกเลย
โอ้ย มันมีอาวุธมันมีอาวุธจับ
เออเออเออช่วย
ต่อยเพื่อน
เออค้างไปแล้ว
เอื้อเอื้อ เอื้อ พระศิวะช่วยด้วยจ้า
เฮ้ยเขากดกันไปแต่ฟ้าเหรอวะฮะ
แล้วทำไมโดนนะ
ไม่รู้อ่ะ มันแรงต่ำไหมพวกแรงต่ำมันเล่นอย่างนี้แหละ
โอ้ย
เราต่ำกว่าไงตายเลยเนี่ย
Mission
เออเออโอ้ย
เฮ้ยคนมาช่วยด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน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 เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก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 ่อน เติมด้วยก่อน
Well-kept armor can save
มาซื้อของ
มันซื้อของมันซื้อของมันซื้อของ มันจะเอานายเพื่อน อุ้ยโอ้โหสองตี้ เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
เอายัดมันมารวมกันยัดมันมารวมกันมันไม่ใช่สองตี้คนหนึ่งบอทนี่
ใช่เหรอ
เออเอาตี้นี้ก็ได้มั้ง โอ้มันเก็บด้วยที่มันก็มันเก่งชัวร์เลย
กลัวเหรอ
ผมมันบอกมันเจอกันในวงเว้ยมันบอกเจอกันในวงเว้ย
ไม่เอาเจอแม่งตรงนี้แหละเดี๋ยวหลุด
เอาตรงนี้เลยก็ซัดเลยแล้วกัน
ตัดเลยเพื่อน
มาดิมาดิโดนไปก่อนเม็ดนึง
Here they come.
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Wait. My blade knows no mercy.
อื ม อืม
อุ้ยอะไรอ่ะโหดจัง
อืม
จับแล้ว
เอ้ย ไปโอ้ยไปโดนได้ไงวะ
Well-kept armor can save your life.
เพื่อนสู้มัน
Thanks.
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
มันใช้ท่าบักตับ อย่าอยู่ใกล้กัน อุ้ยเอือ
โอ้ยโอ้ยโห
เอ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนหรือว่าเพื่อนจะหรือว่าเออ
เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งอะดิเอ้ยคนถือกล้องไม่แบกเลยไอ้ตากล้องนี่ไม่แบกไม่พอแม่งไม่จับช็อตเท่กูด้วย
โค